สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่ติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ควาญช้างที่ ตกงานนะคะ ลงรายชื่อขอความช่วยเหลือกับ คุณเสือคุณสิงห์นะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปในโรงช้างของพายบัวบานกันนะคะ ตอนนี้ก็ค่อนข้าง เยอะกันแล้วนะคะ ตอนนี้พี่จอยก็ เดินพา ลูก ทีมเข้าไปแล้วนะคะ เราก็เป็นหนึ่งในช้างตกงานนะคะ ที่มาขอความช่วยเหลือเรื่องอาหาร กับคุณเสือคุณสิงห์นะคะ ช้างตกงานก็จำนวนหลายเชือกทีเดียวนะคะ นี่นะคะพี่เสือสิงห์ก็กำลังทำการปรึกษาพี่จอยอยู่นะคะ
จัดรอบสองรอบเลยบ่ แต่ทีมจะจ่ายพร้อมกันเบิดแต่ระบบเก่าอ่ะมันดีอยู่แล้ว คือจังคนที่เขามาใหม่เขาให้เขาไปเพราะ ทันบ่
ต้องเบิ่งว่าของนาเสือตอน
เดี๋ยวพวกกับห้าตัว มาหลาย รอบอย่าง
ก็เอาตามที่ลงจำนวน ถ้าใครไม่ลงก็ เหมือนเขาสละสิทธิ์เพราะว่าเราออกสื่อไปแล้ว
มาลงไหมก็ได้
หรือว่ายังไงให้เขามาลงหลังเหรอ
โอเคไหมครับ แต่ว่าจะมาไล่รายชื่อใหม่มันยาก
เอาใหม่เข้าไปเลยบ่
เอาอันใหม่เข้าไปเลยเอาใหม่คือคนที่ยังไม่ได้เนี่ย
หางกัน
มันมีทั้งหมด4กลุ่ม แล้วเราใกล้บ้านไหนก็ไปอยู่กับกลุ่มเขา ถือว่าหรือแบบไหนหรือว่าใครมีความ
จริงเหรอแล้วก็ไม่จะเพิ่งตัวซ้ำ
คิดเห็นเสนอแบบไหนบ้างครับ
ไงนะแจ็คฝั่งตลาดก็เอานะแจ็คเนาะฝั่งชุมพลใครอยู่ชุมพลมั่งยกมือหน่อย ฝั่งชุมพลก็มีตัวแทนอยู่
ไม่มีอันนี้หัวหน้ากลุ่มมีไหมครับเป็นกลุ่มไหม
เนี่ยหัวหน้า
หัวหน้าจอยอยู่เลย
จักเนาะ เดือนปุ๊บกสิแจกเป็นแบบเก่าเลย เอาไปบ่องเอาสับปะรดไปไว้ที่เดิม แล้วก็เพิ่มอาจจะเพิ่มจำนวนสับปะรดขึ้น เสียครับ
อย่างสั้น
แต่ว่ามือนี้อยากรู้กันว่า ใครที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือและจะไปอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหน
นั่นแหละครับ ผมก็หาตู้ไม่เคยได้ครับ มา
เรามันมีแต่กลุ่มที่พี่ ซี่เราผู้ใดเป็นคนดูแลแต่ละกลุ่ม
ก็บ้านตลาดกับตาบุญธรรมเนาะ
ตา
ตาธรรม
อาจารย์จอย
ตาบุญธรรม
ปริมาณ
แล้วบ้านขุนไก่อ้วน
คุณก็อ้วน
ว่าคนที่ยังไปรับการช่วยเหลือถือว่า
มันอยู่บ้านไหนนี่
อยู่บ้านไหน
ไก่มองใด
ไก่มองใด
มันอยู่คุณมดไก่
ว่าแต่ละกลุ่มมีสร้าง100ตัว400ตัว มาใหม่เนี่ย100โต
50ตัวอีกบาทหนึ่ง
สมมติว่า มาใหม่100โตอยู่ชุมพลหมด
เออ
สิไปแบกรับชุมพลมันกับบ่ได้ มันก็ต้องเฉลี่ยกันครับเฉลี่ย อาจจะเฉลี่ยหญ้าตัวนี้กลุ่มนี้ไปให้อีกกลุ่มนึงจังซี่นะครับหรือว่าเฉลี่ยออกแตกมาแต่ละกลุ่มนะครับเพราะว่าก็อยากให้มันได้เท่ากันทุกตัวจังซี่นะครับผมก็เลยมาถามดูก่อนว่าคนที่มาใหม่เนี่ยอยู่บ้านใดแน่เฉลี่ยใส่ตัวใดจังซี่นะครับ
ได้มาไปในกับบอก
ผู้ใดมาใหม่เนี่ยผมนับเลยของผมมีอยู่จักโตแม่ ผมมากับมี่ ผมมาอยู่นี่ ผมมาอยู่ไหน
นี่นะคะก็เป็นการ ประชุมเพิ่มการช่วยเหลือที่บ้านคุณเสือคุณสิงห์นะคะของน้องบัวบานนะคะ
ใส่กลุ่มไล่ ไล่แตก เอากลุ่มเดิมเลยบอสัตว์ไงดี
มวยกลุ่มมาเสน่ห์นะมาคือ
เอากลุ่มเดิมเลยป่ะครับ
กลุ่มเดิมได้อยู่ค่ะ
เหมือนน้าแจ็คเหมือนทลาดอย่างนี้น้าแจ็คก็จะมีบริเวณที่ลงหญ้ากว้างใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนบ้านขุนเขาก็จะมีบริเวณลงหญ้าก็คือตรงนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับ
เอาจากกลุ่มซีคือเก่าแต่
เอาซีกลุ่มคือเก่าครับ แต่ว่าสิเอาสั่งที่ว่า
บางสามมาใหม่เขาไป
เอาไปให้เขาเลือกกันนะว่าเขาจะอยู่กลุ่มไหน แต่ถ้ามันกลุ่มนี้มันหลายเกินก็เกลียดออกมา
กลุ่มบ้านคุณที่มันน้อยเนาะ
บ้านคุณมันน้อย
มันคุณจะ
บ้านคุณมันมีตอนนี้มันมีอยู่แค่22เอง
ผมมีกลุ่ม
บางไม่รู้22ไม่รู้18นะ
ประมาณกี่เฮ้ย
นั่นแหละ
บางหันมัน18เลย
บางที11
8แหละ18เป็นพ่อสร้างกินแต่มันยังโตเอง
เดี๋ยวกลุ่มนั้นกลุ่มบ้านนี่ครับ
กลุ่มหนึ่งบ้านตาทิพย์
จักโตครับ
31โตค่ะ
พอลงเขาไปลง
31โต
กลุ่มสองเลยครับ
กลุ่มสองวังทะลุปากลาน
เขาก็เอาเลยบาทพอมัน
กลุ่มสาม
เขาอ่ะ
32
บ้าน
ตลาด
บ้านพลา
การพวกเขาไป
กลุ่มสี่คุณใส่ทอง
พอมันทุกคนร้อง
22
ไปพอเดียว
คือมันโตไว้ ตรงว่าโตยังตามหามะสร้าง ยังตามหามะสร้างก็เลยประทันไปมา
ไปลงมาคุณกุศมง แล้วในก็ลง15
เอาที่นี่คน
ในลง
ได้แล้วผม
บ้านคุณนะ
ขอแยกคนมาใหม่
ลงจากรถเลย
กลุ่มอยู่แล้วผมจะได้ทำ
เขาไม่ได้นับกองนับกอง
คนมาใหม่นี่
มันไม่เป็นไรหรอกคนมันวุ่นวาย
นั่นแหละแต่ก็สร้างเฉพาะสร้างกินนั่น
คนมาใหม่นั่งเตียง คนมาหลังนั่งเตียงข้างหลัง
ไปขายขายอย่าง
นี่นะคะกำลังจะทำการแบ่งคนที่ได้รับความช่วยเหลือหรือคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ก็จำนวนสมาชิกตกงานค่อนข้าง หลายคนนะคะ
โอ้ยแต่
โอ้
กลุ่มนี้คือคนที่ได้หยาครับ
ไปแล้วนะ ทำอะไรอยู่ มาทางยังไง
19
ไม่ได้ยืดเตียงเลยอยู่
8 คนแต่ว่า
เอามาให้ ไม่รู้เหมือนกัน
40 กับ 50หยาที่ไหน หยา
คนนี้ก็สามตัวเลย
ผมจะแบ่งเป็น1 2 3 4กลุ่มเนาะ เอากลุ่มแรกวันอาทิตย์
นี่ทางนี้
บอก คนที่ไม่เคยได้ย่า
คนไม่เคยได้ย่าไม่มีได้หมดแล้วค่ะ
ผมมีเลย วังทะลุ วังทะลุตะกร้า ผู้เดียว สอง
สองคนบอก
สองคนจินตลามาใหม่
บ้านทาราชโค่นบ้านทาราช
บ้านยางบ่ไปลง
โค่นบ้านทุ่งไส้ทอง แบบที่นั่งอยู่บ้านไหน บ้าน
เลย
นักศาสตร์ บ้านซาร่า
อันนี้คือบ้านนนระเวียง เขาเลยครับ บ้านนนระเวียง
เอามาเอาเทนี่ก็ได้ครับผม
เอารถมาเอา
เอาได้อยู่
ผมไม่อยาก
ไปเอาตลาดเอา
เพราะว่าขันเราดีมันเสียค่าน้ำมัน200เนาะ มันแบบ เปลือง
ก็เป็นการ
เสียหาย
แวะมารับความช่วยเหลือจากพ่อเสือสิงห์นะคะ
ว่างทะลุนี่ร่วมบาทซาร่าใส่บอกใส่อยู่นะครับเนาะ ในบาทซาร่าอยู่มือถือ ไอ้เสือเราคนที่ว่างมันหนี แบ่งเราจะไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อแจกงานแล้วเดี๋ยวเขาก็สิมาแสดงตัวเองเขาอยากได้
เล็บ ควานน้ำที่สีมันจู่
นี่นะคะก็กำลังจัดสรรปันส่วนนะคะ ก็ฝากช่อง33ดาวซิ่งด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
แต่ว่าเขาลงซื้อแล้ว เขาลงซื้อกับผมแล้ว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ยัง